สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกครั้งนะคะกับสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กับครูอ้อยนะคะหรือครูชัชชมทรัพย์สิน นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะนักเรียนหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์และหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะลูก ก่อนอื่นนะคะเราจะมาเฉลยการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหน้าที่เก้านะคะที่ได้มอบหมายนักเรียนทำไป เพื่อให้สะดวกกับการเฉลยนะคะลูกคุณครูจะแบ่งออกเป็นตอนเลยนะคะลูกโดยเริ่มจากตอนที่หนึ่งนะคะเติมหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ลงในตารางจากตารางนักเรียนจะเห็นว่า เขาแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ช่องนะคะช่องแรกคือจำนวนช่องที่สองคือหลักช่องที่สามคือค่าประจำหลักช่องที่สี่คือค่าของเลขโดด เรามาเริ่มจากข้อหนึ่งนะคะจากโจทย์ข้อนี้เราจะอ่านได้อย่างไร เราก็เริ่มนับจากหลักหน่วยนะคะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน เพราะฉะนั้นนะคะเลขสามจึงอยู่ในหลักล้านค่าประจำหลักของหลักล้านก็คือหนึ่งล้านส่วนค่าของเลขโดดเลขสามเมื่ออยู่ในหลักล้านจึงมีค่าเป็นสามล้าน ข้อสองนะคะอ่านเลยค่ะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน โจทย์กำหนดเลขห้านะคะเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อสักครู่เราอ่านว่า เลขห้าอยู่ในหลักอะไรนั่นก็คือ หลักสิบล้าน ค่าประจำหลักก็คือสิบล้านส่วนค่าของเลขโดดเลขห้าไม่อยู่ในหลักสิบล้านจึงมีค่าเป็นห้าสิบล้านมาที่ข้อสามเลยนะคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านและร้อยล้านดังนั้นนะคะโจทย์กำหนดเลขแปดมาให้เลขแปดจึงอยู่ในหลักร้อยล้านค่าประจำหลักก็คือหนึ่งร้อยล้านเลขแปดเมื่ออยู่ในหลักร้อยล้านจึงมีค่าเป็นแปดร้อยล้าน มาที่ข้อสองใหญ่นะคะหาค่าของเลขโดดที่มากที่สุดและน้อยที่สุด จากประโยคคำสั่ง นะคะค่าของเลขโดดที่มากที่สุด สังเกตง่ายๆเลยค่ะต้องอยู่ที่หลักซ้ายมือสุด ส่วนเลขโดดที่มีค่าน้อยที่สุด ก็ต้องอยู่ที่หลักอะไรคะหลักหน่วยนั่นเองนะคะเรามาดูกันที่ข้อหนึ่งเลย ในข้อหนึ่งโจทย์กำหนดมาให้ก็คือ สี่ล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด ตัวเลขนะคะ ที่มีค่ามากที่สุดก็คืออยู่หลักซ้ายสุดใช่ไหมคะนั่นก็คือเลขสี่เลขสี่อยู่ในหลักล้านจึงมีค่าเป็นสี่ล้านส่วนค่าของเลขโดดที่น้อยที่สุดครูบอกแล้วว่าจะอยู่ที่ หลักแรกทางขวามือใช่ไหมคะนั่นก็คือหลักหน่วยก็จะมีค่าเป็นแปดเห็นไหมคะ พอมาที่ข้อสอง สิบเจ็ดล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบหก เลขหนึ่งนะคะอยู่ในหลักสิบล้านจึงมีค่ามากที่สุดก็มีค่าเป็นสิบล้านส่วนเลขหกอยู่ในหลักหน่วยนะคะมีค่าน้อยที่สุดนั่นก็มีค่าเพียงหก ข้อสุดท้ายนะคะแปดร้อยยี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเก้า เลขแปดอยู่ในหลักร้อยล้านนะคะจึงมีค่ามากที่สุด ก็มีค่าเป็นแปดร้อยล้านส่วนเลขเก้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าน้อยที่สุดจึงมีค่าเพียงเก้า มาดูตอนสุดท้ายนะคะข้อนี้ให้ตอบคำถามนักเรียนงงไหมคะลูกจริงๆแล้วไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะลูกเรามาดูนะคะโจทย์กำหนดให้คือหกล้านห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่โจทย์ถามว่าข้อกหกอยู่ในหลักใด เราก็มาดูสิคะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านดังนั้นเลขหกจึงอยู่ในหลักล้านนะคะข้อขอเลขหกมีค่าเท่าใดเมื่อเลขหกอยู่ในหลักล้านจึงมีค่าเป็นหกล้าน พอมาข้อคอนะคะถ้าไม่ใส่ศูนย์ยึดตำแหน่งของหลักแสน เราก็มาดูสิคะว่าหลักแสนคือตรงไหนนะคะหลักแสนคือตัวนี้ เขาถามว่าถ้าไม่ใส่ศูนย์ยึดตำแหน่งของหลักแสนเลขหกจะมีค่าเท่าใดหมายถึงว่าเราจะต้องเอาศูนย์ออกไปหนึ่งตัวใช่ไหมคะลูก ตัวนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นค่าของเลขหกก็จะลดน้อยลงจึงตอบว่าหกแสน ต่อไปที่ข้อสองนะคะเจ็ดร้อยสี่สิบสองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ ข้อกโจทย์ถามว่าเลขสี่อยู่ในหลักใด ตรงนี้นะคะเป็นส่วนของร้อยล้านใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเลขสี่ตรงกลางเลขสี่จึงมีค่าเป็น หลักสิบล้านนะคะส่วนเลขสี่มีค่าเท่าใดเมื่ออยู่ในหลักสิบล้านจึงมีค่าเป็นสี่สิบล้านถ้าไม่ใส่ศูนย์ยึดตำแหน่งของหลักหน่วยนั่นก็คือเราต้องเอาหลักอะไรออกคะลูกหลักหน่วยออกหนึ่งตัวเห็นไหมคะค่าของสี่สิบล้านก็จะลดเหลือน้อยลงก็จะเหลือเพียงสี่ล้าน ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะลูก ต่อไปนะคะให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้ายี่สิบพร้อมๆกันค่ะลูก สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะว่าการเปรียบเทียบจำนวนนั้นมีอยู่กี่วิธี จำได้ไหมคะ มีอยู่สองวิธีนะคะ วิธีแรกคือการเปรียบเทียบจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน กับสองนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน ส่วนจะเป็นขั้นตอนในการเปรียบเทียบได้อย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะลูก เราเริ่มจากการเปรียบเทียบจำนวนเมื่อมีจำนวนหลักไม่เท่ากันก่อนนะคะ นักเรียนสามารถดูตัวอย่างในหนังสือเรียนไปพร้อมๆกับที่คุณครูอธิบายได้เลยนะคะลูก จากตัวอย่างนะคะ การเปรียบเทียบจำนวน ห้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเก้า กับ หกสิบสี่ล้านสองแสนหนึ่งหมื่น เรามายกตัวอย่างนะคะ โดยการให้เห็นไปเลยว่าจากจำนวนที่กำหนดมาให้นั้นมีอยู่ทั้งหมดกี่หลัก เราก็เริ่มนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะเห็นว่ามีอยู่ทั้งหมด เจ็ด หลัก ส่วนจำนวนที่สองนะคะ หกสิบสี่ล้านสองแสนหนึ่งหมื่น จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด จำนวนที่สองมีอยู่ทั้งหมด แปด หลักนะคะ จำนวนหลักที่มีหลักมากกว่าจะเป็นจำนวนที่มากกว่าเสมอนะคะ ดังนั้น ห้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเก้า น้อยกว่า หกสิบสี่ล้านสองแสนหนึ่งหมื่น หรือนะคะ เราสามารถเขียนโดยการใช้เครื่องหมายแสดงการเปรียบเทียบได้ดังนี้นะคะว่า ห้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเก้า น้อยกว่า หกสิบสี่ล้านสองแสนหนึ่งหมื่น เพราะว่าจำได้ไหมคะว่า ถ้าเครื่องหมายแสดงการเปรียบเทียบปลายแหลมชี้ไปที่ด้านใด ด้านนั้นจะมีค่าน้อยกว่า ส่วนด้านที่เป็นปากกว้างๆนะคะ จะเป็นด้านที่มีค่ามากกว่าค่ะ เรื่องต่อไปก็คือเราจะมาเปรียบเทียบจำนวนเมื่อมีจำนวนหลักเท่ากัน ดูต่อเลยนะคะลูก เปรียบเทียบจำนวนนะคะ ห้าสิบเอ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า กับ ห้าสิบเอ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ เรามานะคะ แสดงจำนวนหลักของแต่ละจำนวนดูเลยนะคะว่าแต่ละจำนวนที่กำหนดมาให้นั้นมีอยู่ทั้งหมดกี่หลัก เริ่มจากจำนวนแรกนะคะ ห้าสิบเอ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยส สามสิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะมีอยู่ทั้งหมดแปดหลักพอมาจำนวนที่สองคือ ห้าสิบเอ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ จากการที่เราตั้งนะคะให้จำนวนตรงกันจะเห็นว่ามีจำนวนเท่ากันคือแปดหลัก เวลาที่เราจะพิจารณาว่าเมื่อมีจำนวนหลักเท่ากันเราจะเปรียบเทียบเลขโดดทีละหลักโดยเริ่มต้นจากหลักซ้ายสุดก่อนนะคะ จากหลักแรกนะคะคือหลักสิบล้านจะเห็นว่ามีค่าเท่ากันคือห้าสิบล้าน มาต่อที่ หลักล้านก็เป็นหนึ่งล้านเท่ากันอีกนะคะ หลักแสนนะคะก็คือแปดแสนเท่ากัน จะเห็นว่าเลขโดดในหลักสิบล้านหลักล้านและหลักแสนมีค่าเท่ากัน ต่อไปนะคะเรามาดูที่หลักหมื่น นักเรียนจะเห็นว่านะคะ จากจำนวนแรกเนี่ยจะมีค่าเป็น เก้าหมื่น จำนวนที่สองมีค่าเพียง หกหมื่น เห็นไหมคะเลขโดดในหลักหมื่น เป็นเก้าจึงมากกว่า เลขโดดที่เป็นเลขหกเห็นไหมคะเพราะมีค่าเพียง หกหมื่น เมื่อเราพบว่าเลขโดดที่ต่างกันจำนวนที่มีเลขโดดที่มีค่ามากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่า นะคะดังนั้น ห้าสิบเอ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า มากกว่า ห้าสิบเอ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ หรือเราจะเปรียบเทียบโดยการใช้เครื่องหมายแสดงการเปรียบเทียบก็ได้ดังนี้นะคะ สำหรับนะคะแบบฝึกหัดที่เราจะมาฝึกทำกันในวันนี้ให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์แล้วเปิดไปที่หน้าสิบ นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะลูกเตรียมดินสอเลยค่ะแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกัน ข้อหนึ่งใหญ่นะคะเติมจำนวนเพื่อแสดงการเขียนในรูปกระจายนักเรียนจะเห็นว่านะคะจากโจทย์ที่กำหนดมาให้นั้นแบ่งออกเป็นสองส่วนในส่วนแรกนะคะด้านซ้ายมือจะเป็นจำนวนส่วนในด้านขวามือจะเป็นรูปการกระจายซึ่งจะมีบางส่วนที่ขาดหายไป เราจะมาเติมจำนวนที่ขาดหายไปนั้นเพื่อให้รูปกระจายนั้นสมบูรณ์ค่ะ มาเริ่มจากข้อหนึ่ง สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบ จำนวนที่หายไปนักเรียนตอบคุณครูได้หรือยังคะว่าเป็นเท่าไหร่ นั่นก็คือสี่ล้าน นะคะบวกด้วยหกแสน จำนวนที่หายไปอีกหนึ่งจำนวนคือ เลขอะไรคะ เลขเก้า เลขเก้าอยู่ในหลักหมื่นจึงมีค่าเป็น เก้าหมื่น บวกด้วย เจ็ดพัน บวกด้วย สองร้อย บวกด้วย สิบ ต่อกันที่ข้อสองนะคะ สามสิบหกล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสอง กำหนดมาให้แล้วคือ สามสิบ ล้านที่หายไปคือเลขหก หก อยู่ในหลักล้านมีค่าเป็น หก ล้าน บวกด้วย สี่แสน และบวกด้วยเลขเก้าอีกเช่นกัน แต่หายไปเลขเก้าอยู่ในหลักหมื่นจึงมีค่าเป็น เก้าหมื่น บวก หกพัน บวก เจ็ดร้อย และบวกสอง มาข้อสุดท้ายนะคะ เจ็ดร้อยล้านแปดหมื่น ข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ จำนวนแรกที่หายไปก็คือ เลขอะไรคะ เลขเจ็ด เห็นไหมคะ เลขเจ็ดอยู่ในหลักร้อยล้าน จึงมีค่าเป็น เจ็ดร้อยล้าน แล้วบวกด้วย แปดหมื่น ข้อสองใหญ่นะคะ เติมจำนวนที่นำมาเขียนในรูปการกระจาย จะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นั้นถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกจะเป็นจำนวนที่เราจะต้องหาคำตอบ ในส่วนที่สองจะเป็นจำนวนที่เขียนมาในรูปของการกระจาย เราก็จะมาดูสิคะว่าโจทย์กำหนดในรูปกระจายมาให้เป็นอย่างไร จากข้อที่หนึ่ง ให้มาเป็นหกล้าน บวก หกพัน บวกสิบ บวกแปด มีหลักอะไรที่หายไปบ้างคะลูก หลักแสน หลักหมื่น และหลักร้อยใช่ไหมคะ วิธีการเราต้องมาใส่ศูนย์เพื่อยึดตำแหน่งของหลักที่ว่างก็จะได้เป็น หกล้านหกพันสิบแปด นะคะ เติมศูนย์เพื่อยึดตำแหน่งของหลักที่ว่าง ต่อไปข้อสองค่ะ กำหนดมาให้คือ หกสิบ ล้าน บวกสองล้าน บวกหนึ่งแสน บวกห้าสิบ บวกสอง หลักที่หายไปนั่นก็คือหลักอะไรคะ หลักหมื่น หลักพัน และหลักร้อย เราก็ต้องเติมศูนย์เพื่อยึดตำแหน่งของหลักที่ว่างอีกเช่นเคย ก็จะได้เป็น หกสิบสองล้านหนึ่งแสนห้าสิบสอง มาที่ข้อสุดท้ายนะคะ กำหนดมาให้คือ หนึ่งร้อยล้าน ยี่สิบล้านนะคะ บวกสามล้าน บวกหกแสน บวกสองหมื่น บวกเก้าร้อย บวกสิบ และบวกห้า หลักที่หายไปคือหลักอะไรคะ หลักพัน เราก็ต้องเติมศูนย์เพื่อยึดตำแหน่งของหลักที่ว่างอีกเหมือนเดิม ก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านหกแสนสองหมื่นเก้าร้อยสิบห้า การบ้านในวันนี้นะคะ หลังจากการเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนับไปแล้ว เราต้องมาทำการบ้านกันนะคะ เปิดนะคะหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหน้า สิบเอ็ด แล้วดูนะคะว่าจะมีขั้นตอนการทำอย่างไร เริ่มจากข้อหนึ่งใหญ่นะคะให้เขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะระหว่างจำนวนวิธีการง่ายๆค่ะลูกถ้านักเรียนมีข้อสงสัยสามารถเปิดคลิปไปดูย้อนหลังได้นะคะว่าเราจะมีวิธีการเปรียบเทียบได้อย่างไรบ้างในเมื่อนะคะโจทย์กำหนดมามีจำนวนหลักเท่ากันหรือมีจำนวนหลักไม่เท่ากันจะมีขั้นตอนการพิจารณาได้อย่างไรส่วนในตอนที่สองนะคะนำจำนวนมาเปรียบเทียบกันตามเครื่องหมายนะคะที่กำหนดวิธีการนักเรียนต้องสังเกตนะคะว่าเครื่องหมายที่โจทย์กำหนดมาให้นั้นกำหนดให้เป็นอะไรนะคะแล้วจึงค่อยนำจำนวนทั้งหมดที่กำหนดมาให้แปดจำนวนมาเลือกใส่ทั้งหมดสี่ข้อข้อละสองจำนวนโดยให้สังเกตเครื่องหมายแสดงการเปรียบเทียบที่กำหนดมาให้ถูกต้อง นะคะ คงไม่ยากเกินไปนะคะวิธีการใส่เครื่องหมายแสดงการเปรียบเทียบให้นักเรียนนะคะใช้ไม้บรรทัดขีดให้เรียบร้อยนะคะอย่าใช้มือลากเด็ดขาด เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนับในวันนี้ ทุกอย่างนะคะอยู่ที่การตั้งใจและสนใจในสิ่งที่คุณครูสอนหรืออธิบายถ้านักเรียนมีข้อสงสัยสามารถที่จะเปิดคลิปดูย้อนหลังได้ตลอดนะคะลูกวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันต่อไปสวัสดีค่ะ